เราจะเริ่มกันที่จังหวัดพะเยานะครับ จะพาผู้ชมไปดูชาวบ้านที่ตำบลเวียงอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยาครับ ออกไปหาจิ้งโก่งนะครับ หรือว่าจิ้งหรีดยักษ์ ซึ่งตอนนี้ชาวบ้านบอกว่าค่อนข้างชุกชุมและหาขายได้ได้ดีด้วยครับ ผู้ชมครับพื้นที่ว่างโล่งปกคลุมด้วยต้นหญ้าเล็กๆ และดินค่อนข้างชื้นนะครับ เป็นแหล่งที่อาศัยของจิ้งโกร่งหรือว่าจิ้งกุ่ง ซึ่งเป็นชื่อเรียกของจิ้งหรีดขนาดใหญ่ชนิดหนึ่งนะครับ ที่ชาวตำบลเวียงอำเภอเมืองจังหวัดพะเยา นิยมออกไปขุดหาในช่วงนี้นะครับ ชาวบ้านเล่าว่าจิ้งกุ่งจะอยู่บริเวณก้นรูนะครับ รูละหนึ่งตัวนะครับ ในหนึ่งรูเนี่ยอาจจะพบจิ้งกุ่งสองตัวนะครับ ในช่วงฤดูผสมพันธุ์ และมันจะขึ้นจากรูเพื่อกินอาหารในช่วงกลางคืน และมักจะนำอาหารกลับลงไปเก็บไว้ในรูด้วยครับ ชาวบ้านบางคนบอกว่าบางวันขุดหาจิ้งกุ่งได้วันละกว่าหนึ่งร้อยตัว มีรายได้เสริมอยู่ที่วันละประมาณสามร้อยบาทนะครับ จิ้งกุ่งหรือว่าจิ้งโกร่งนะครับนำไปทำอาหารได้หลายอย่าง เพราะตัวใหญ่เนื้อมากกินได้ทั้งตัว แต่ละปีจะหาได้ในช่วงปลายฝนต้นหนาวครับ ไปฟังเสียงชาวบ้านที่ตำบลเวียงกันครับ
อ๋อ เอาไปทอดเอาไปตัดน้ำพริกจ้ะ
อืม ตามตามท้องตลาดนี่มีขายก็เจ้า
มันสมัครถ้ามันถึงหน้ามันมันก็ไม่ขาย
ราคาอยู่ที่ประมาณตัวใดเจ้า
ตัวละสามบาท